สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้กลับมาพบกับครูกิฟอีกแล้วนะคะ จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะที่เราได้เรียนรู้กันไปนะคะ เกี่ยวกับพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและพืชใบเลี้ยงคู่กันไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูกิฟจะพานักเรียนมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับความหลากหลายของสัตว์กันค่ะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนรู้กันเลย ก่อนที่เรานะคะจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับความหลากหลายของสัตว์นะคะ เรานะคะต้องมาดูก่อนว่าสัตว์คืออะไร สัตว์นะคะเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตกลุ่มหนึ่งที่อาศัยอยู่บนโลก หากนักเรียนสำรวจรอบๆบริเวณบ้าน โรงเรียน หรือในชุมชน เราจะพบสัตว์ต่างๆมากมายที่มีขนาดเล็กและขนาดใหญ่ และอาจพบว่ามีสัตว์อาศัยอยู่ในน้ำ บนพื้นดิน ใต้ดิน หรือบนต้นไม้ค่ะ โดยสัตว์นะคะ เป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ ต้องกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหาร สามารถเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่เองได้ค่ะ สัตว์บนโลกนะคะมีอยู่หลายชนิด ซึ่งสัตว์แต่ละชนิดอาจมีโครงสร้างภายนอกและภายในร่างกายแตกต่างกันออกไปค่ะ ต่อไปนะคะ ครูก็มีเกมสนุกๆมาให้นักเรียนได้เล่นกันค่ะ ชื่อเกมว่าเกมจับผิดภาพนั่นเองค่ะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ จงหาจุดต่างกันของภาพหนึ่งจุด ให้เวลาห้าวินาที พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ จุดนี้ค่ะ ข้อที่สอง จงหาจุดต่างกันของภาพหนึ่งจุด ให้เวลาห้าวินาที พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ หมดเวลานะคะ เฉลยค่ะ จุดนี้นั่นเองค่ะ ข้อที่สามนะคะ จงหาจุดต่างกันของภาพสองจุด ให้เวลาสิบวินาที พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ จุดนี้ค่ะ แล้วก็จุดนี้ค่ะ ข้อที่สี่ จงหาจุดต่างกันของภาพ สาม จุด ให้เวลา สิบห้า วินาที เริ่มค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ จุดนี้ค่ะ จุดนี้ค่ะ และจุดนี้ค่ะ ข้อที่ห้า จงหาจุดต่างกันของภาพ สาม จุด ให้เวลา สิบห้า วินาที เริ่มค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ จุดนี้ค่ะ จุดนี้ค่ะ และจุดนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน นักเรียนหาเจอกันกี่ข้อเอ่ย เก่งมากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะ จากเกมนะคะที่เราได้เล่นกันไปเมื่อสักครู่ นักเรียนสังเกตเห็นสัตว์ชนิดใดบ้างเอ่ย เดี๋ยวเราจะมาดูไปพร้อมๆกันนะคะ จากข้อที่หนึ่งนะคะ สัตว์ที่นักเรียนเห็นมีสัตว์ชนิดใดบ้างคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ปลานั่นเองค่ะ ข้อที่สอง นักเรียนสังเกตเห็นสัตว์ชนิดใดบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ ช้างนั่นเองค่ะ ข้อที่สาม นักเรียนสังเกตเห็นสัตว์ชนิดใดบ้างคะ ถูกต้องนะคะ สัตว์ที่สังเกตเห็นก็จะมี แกะ ไก่ และนกค่ะ เรามาต่อกันในข้อที่สี่กันค่ะ นักเรียนสังเกตเห็นสัตว์ชนิดใดบ้างคะ เก่งมากค่ะ สัตว์ที่มีในข้อที่สี่นะคะ ก็จะมี ลิง กระรอก และนกค่ะ ต่อมาข้อห้านะคะ นักเรียนสังเกตเห็นสัตว์ชนิดใดบ้างในข้อที่ห้าคะ เก่งมากค่ะ สัตว์ในข้อที่ห้านะคะ ก็จะมี ลิง กระต่าย สิงโต เต่า และนกค่ะ เป็นไงกันบ้างคะนักเรียนสนุกกันไหมคะ ต่อไปนะคะ ครูก็มีกิจกรรมมาให้นักเรียนได้ลองทำกันนะคะ ให้นักเรียนนะคะทำกิจกรรมลองทำดูในหน้าที่ สามสิบหก ในหนังสือเรียนชุดแม่บทมาตรฐานวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เพื่อเป็นการทบทวนความรู้ของนักเรียนนะคะ สำหรับวันนี้เราเจอกันแค่นี้ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ